พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระโอรสพระองค์เล็กในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก กับสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันจันทร์ที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2470 เมื่อทรงพระเยาว์ทรงเข้าศึกษาระดับชั้นอนุบาลที่โรงเรียนมาแตร์เดอีวิทยาลัย กรุงเทพมหานคร ระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนเมียมอง เมืองโลซาน ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ทรงเข้าศึกษาชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนเอกอล นูแวล เดอ ลา สวิส โรมองด์ ทรงได้รับประกาศนียบัตรด้านอักษรศาสตร์จากโรงเรียนยิมนาสคลาสสิกกองโตนัล จากนั้นทรงศึกษาชั้นอุดมศึกษาที่มหาวิทยาลัยโลซาน แผนกวิชาวิทยาศาสตร์ พุทธศักราช 2492 ทรงหมั้นกับหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ กิติยากร เมื่อเสด็จนิวัตประเทศไทยในพุทธศักราช 2493 แล้ว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการพระราชพิธีราชาภิเษกสมรส เมื่อวันที่ 28 เมษายน พุทธศักราช 2493 เสด็จผ่านพิภพในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2493 ณ พระที่นั่งไพศาลทักษิณ เมื่อทรงสิริราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่ 9 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์แล้ว ได้เสด็จพระราชดำเนินกลับไปทรงศึกษาต่อที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ทรงเปลี่ยนแผนกการเรียนเป็นวิชารัฐศาสตร์และกฎหมาย เพื่อเตรียมพระองค์ในการรับพระราชภารกิจ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงมีพระราชกรณียกิจและพระมหากรุณาธิคุณอันใหญ่หลวง ต่อการอนุรักษ์และส่งเสริมวัฒนธรรมไทยตลอดระยะเวลาที่ทรงครองราชย์ โดยทรงตระหนักถึงความสำคัญของวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของชาติ ทรงได้รับการถวายพระราชสมัญญา อัครศิลปิน จากพระปรีชาสามารถด้านศิลปะหลายแขนง ทั้งด้านดนตรี งานจิตรกรรม วรรณกรรม และทรงพระราชนิพนธ์เพลงจำนวนมาก ทรงให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์ภาษาไทย ทรงพระราชนิพนธ์วรรณกรรมที่มีคุณค่าทางวัฒนธรรมและสอดแทรกคติธรรม เช่น พระมหาชนก และ ติโต ทรงมีพระราชดำริให้จัดทำโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เพื่อรวบรวมองค์ความรู้ต่างๆของไทย ทั้งด้านวิทยาศาสตร์ ศิลปวัฒนธรรม และอื่นๆ เพื่อเผยแพร่แก่เยาวชนไทย ทรงมีพระราชดำริให้ตั้งพิพิธภัณฑสถานในภูมิภาคต่างๆ เพื่อเก็บรักษาศิลปวัตถุและโบราณวัตถุ ทรงตั้งกรมมหรสพขึ้นเพื่อฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมไทย และทรงตั้งโรงละครหลวงเพื่อส่งเสริมการแสดง พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงทศพิธราชธรรม ทรงปฏิบัติพระองค์ดั่งพระปฐมบรมราชโองการที่ได้พระราชทานในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม